สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาพี่น้องมากิน บะหมี่ หมูแดงของไทยใหญ่นะครับเลี้ยงไปทำธุระก็ซื้อมาครับ ซื้อมาครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำซุปมันครับ
ก็เหมือนน้ำซุปข้าวมันไก่เนาะ
อยากอยากกินใช่ครับ อยากกินแบบน้ำก็เอาน้ำซุปใส่ครับ อยากกินแบบแห้งก็แต่ว่าแรงเขาจะกินแบบแห้งแล้วก็ กินกับน้ำซุปครับ อันนี้ก็
โทฟูผัด
โถผู้ทอดครับพี่น้อง อันนี้แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงซื้อมาจากร้านไทยใหญ่ครับนี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับ
ผงถั่วพูนะคะ
พงถั่วลันเตาครับพี่น้อง อันนี้ พงถั่วลันเตาอันนี้เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาหุงครับพี่น้อง เอามาต้มแล้วก็คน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 ที่แรงเคยทำให้ดูนะครับ
หุงแล้วก็
แล้วก็ อะไรนะ
หุงสุกแล้วก็มาเทไว้ให้มัน
สุกแล้วก็มาเทไว้ให้มันให้มันเย็น
เทในถาด ให้มันเย็นแล้วก็เอามาตัด
มาตัดตัดแล้วก็ทอดกินครับพี่น้องนี่เป็นแบบนี้ครับ มีแค่นี้แหละครับพี่น้องเนาะ อันนี้เลี้ยงซื้อมาเอาไว้ทำกินครับ ก่อนกินเลี้ยงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มากินกันเลยครับพี่น้อง
ที่ทำ
มามากินกันเลยครับพี่น้อง
อะไรของไทย
อันนี้น้องมนเขาชอบกินมากเลยนะครับ มาค่ะพี่น้องกินข้าวซอยอีนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำมันค่ะแล้วก็กินถั่วพูจอนะคะ มาค่ะกินจ้อมกันค่ะกุ๊กก็ค่ะ น้องมนเขาชอบกินมากครับเวลาเลี้ยงไปร้านไทยใหญ่ เขาก็สั่งอยู่แบบนี้ครับ
มันจะมีเป็นบางบางร้านจะอร่อยนะคะบางร้านก็
บางร้านก็
ไม่ค่อยอร่อย
มันก็ถูกปากใครปากมันครับพี่น้อง บางคนก็ว่าอร่อย
นี่เลยค่ะ
คนเรา อร่อยไม่เหมือนกันครับ
บะหมี่หมูแดงของคนไทยใหญ่นะคะนี่ คนไทยใหญ่ทำ
ลองกินดูครับแต่ว่าแรงยัง
นี่
แรง เพราะว่าที่บ้านแรงเขาไม่มีอันนี้นะครับ
จะออกหวานแล้วก็ มันนะคะ นี่
สุดยอดครับพี่น้อง ซดน้ำซุปร้อนๆครับ
อร่อยมากเลยค่ะถั่วพูทอด
นี่ครับพี่น้องแต่นุ่มๆครับ แต่ว่าถ้าทอดแล้วกินร้อนๆมันจะกรอบนะ กรอบนอกนุ่มในครับ อืม อืมอร่อยอยู่ครับพี่น้อง
ถ้าพี่น้องอยากกินก็สั่งได้นะคะ แบบนี้ก็เขาทำแบบสำเร็จรูปขายก็มีนะคะ
ใช่
เราต้องมาลวกเส้นแล้วก็ทำกิน
ใช่ครับ ถ้าเราซื้อมาแต่ว่าพี่น้องต้องสังเกตต้องถามเขานะครับ เป็นแบบนี้มันจะมีอันอันอันสุกกับอันดิบเนาะ
อันนี้ผง
อันนี้แรงซื้อมาอันดิบผงดิบครับแต่ว่าผงสุกก็มีนะครับพี่น้องแต่ว่ามันจะเหมือนกันครับมันจะมีหนังสือหนังสือพม่าครับ
ไม่มีหนังเสือไทย
ไม่มีหนังสือไทยใหญ่หนังสือไทยก็ไม่มี มีแต่หนังสือพม่าครับ
ชงเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาท
ไม่รู้ซื้ออะไรอย่าง <laughs> น่าจะเออน่าจะยี่
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
อืม อร่อยมากครับ จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็เขาแถมมาเขาใส่มาด้วยนะครับพี่น้อง เขาทำแบบเป็นทรงเป็นทรงฮะ
น้ำจิ้มก็จะออกเปรี้ยวเผ็ดเนาะ
ใช่ครับ
มีงาโคด้วย ผักชี พริกป่น อร่อยจริงๆนะคะ แบบนี้ พงถั่วลันเต้าแบบนู้น ถ้าหุงแล้ว ทำแบบกินแบบร้อนก็ได้นะคะ ถ้าอยากกินแบบเย็นก็เป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
แบบเย็นก็กินได้สองอย่างเนาะ
ทำ ทำแบบซอสแล้วก็กินแบบแบบร้อนก็ได้เนาะ แบบเย็นก็ได้ บางคนก็ชอบใส่ซอสบางคนก็ไม่ใส่เนาะใส่แต่กระเทียมเจียวกับพริกเนาะ แบบร้อนอ่ะ
แล้วก็น้ำตาลอ้อย
อืม
อืมน้ำซุปก็เหมือนน้ำซุป ข้าวมันไก่นะคะ
ใช่ครับ ถ้าแบบว่า เออชอบกินก็อร่อยครับพี่น้อง ถ้าไม่ชอบกินก็ มองว่าไม่อร่อย คนเราชอบไม่เหมือนกันครับ อันนี้กินเล่นๆก็อร่อยนะ ที่เขามาทำแบบนี้ที่มาทำเป็นแผ่นก็มีนะคะพี่น้องแรงยังซื้อมาอยู่ เดี๋ยว ทอดให้พี่น้องดูครับ
อันนั้นจะ แบบทาให้มันบางๆแล้วก็ตากให้มันแห้งนะคะ
ใช่ครับมาทอดกิน
แล้วเอามาตัด เป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็ทอดกรอบๆเลยค่ะ เหมือนอะไรนะข้าวตั้งเนาะ
อืม เหมือนข้าวตั้งเหมือนข้าวเกรียบนั่นแหละ
อืม
ทำได้หลายอย่างนะคะพี่น้องบางคนเขาก็จะทำแบบเล็กๆเนาะ บางคนก็ใหญ่มากเท่านี้เลยครับพี่น้อง เวลามาทอดนี่ ขายดีมากเลย เจ้าของร้านผมบอกครับวันนี้ ที่ที่ไทยใหญ่เขาจะเรียกอะไรนะข้าวอะไรนะ
นะ
ข้าวแค่วเหรอเอาไม่ใช่
นะ
อันเนี้ย
อันนี้ข้าวซอยอีก
อ๋อข้าวซอยอีอะครับพี่น้อง เพราะว่าแรงก็ไม่รู้จัก รู้จักพร้อมๆกับรู้จักน้องโมนี่แหละ <laughs> อันนี้เพราะว่าที่บ้านแรงเขาไม่มี
อันนี้จะ ทำยากกว่าก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะคะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวทำง่าย
เขาบอกว่าถ้าเรา เพราะว่าพี่จินถามว่าขอเบอร์ไว้เลยถ้าอยากกินก็โทรมาสั่งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้สั่งไว้ไม่ได้มันมันจะอืดอะไรเงี้ยเขาว่า
อืม
ต้องมา
ต้องไปสั่งที่ร้านเท่านั้น
ใช่
แต่ที่เขาขายสำเร็จรูปแบบ เราต้องมาลวกเส้นเองอะไรนั้นก็มีนะขายเป็นชุดชุดละร้อยกว่าร้อยกว่าบาท
อืม อืม
ที่จังหวัดที่ม้วนอยู่อะดังมากเลยข้าวซอยแบบนี้นะ
กิน
ถ้าเขาขายในเฟซเขาก็จะถามว่า
อืม
มาจากไหน ถ้ามาจากที่ จังหวัดที่ม้วนอยู่นี่ คน ขายดีมากเลยค่ะ
ตอนแรกอยู่บ้านไม่มีนะที่บ้าน <coughs> แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้มีหรือเปล่า
น่าจะมี
หรือว่าแรกไม่เหมือนกันก็ไม่รู้นะ
ส่วนมากบางคนก็จะพูดตามภาษาพม่าเนี่ยชีเจ็ดชีเจ็ด
อืม เพราะว่า เรื่องกับน้องวุ้นก็เป็นไทยใหญ่เหมือนกันแต่ว่าบางอย่างก็ <laughs> พูดไม่เหมือนกัน
ก็เหมือนคนแบบว่า อะไรนะ คน เชียงใหม่กับ
กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไทยเหมือนกันนะ
กรุงเทพ
แต่เมืองเมืองไทยนี่เขายังว่าเชียงใหม่เป็นคนเมืองอะไรอย่างเงี้ย
บางอย่างก็พูดต่างกันเนาะ ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่
เรียกไม่เหมือนกัน
ตอนเรียงมาอยู่กับน้องมนใหม่ๆนี่ เวลาเรียงเรียกให้เขาเอานู่นเอานี่อะไรเงี้ยเขาเรียกให้เรียงเอานู่นเอานี่ให้เขาอะไรเงี้ย งงใหญ่เลยเพราะว่าเรียกไม่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่า อะไรอะ ที่ช้อนที่ใหญ่ๆตักน้ำซุปอะ ตักน้ำซุปแรงเขาจะเรียก จ้ออะไรเงี้ย แต่ที่บ้านน้องมนเขาจะเรียกกากครับพี่น้อง
ถ้าเป็นที่บ้านนั้นนะ ตรงนี้จะเรียกว่า
<laughs> จ้อ
จอนะคะ
จ้อกินข้าวอะไรเงี้ย
บางทีรีบรีบอยู่เนาะ ให้คนแดงเขาหยิบนู่นหยิบนี่ให้ก็ งงอยู่นั่นแหละ
เรียกไม่เหมือนกัน แต่ว่าอยู่กันไป ก็ รู้เรื่องครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ เริ่มเข้าใจแล้วนะคะ
อยู่ด้วยกันเกือบ สามปีแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับ อืม
ประมาณนั้น
ทงละ
ฮะ
สามสิบบาทนั้นเนี่ย อิ่มมากเลย
ชามใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่
คุ้มมากนะคะ
ได้เยอะมากครับ ได้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ